พาเที่ยวชมทุ่งทานตะวันค่ะ ยังไม่ออกดอกไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ก็ มีออก กำลังออกดอก ดอกยังไม่บาน ก็มีบางดอกก็บาน แล้วก็มี อากาศยามค่ำ ที่บ้านนอก โอ้ ตรงนี้ขึ้นเป็นกระจุกเลย กำลังออกดอก ตรงนู้นก็เป็นทุ่ง กว้างเลย ทุ่งทานตะวันกว้าง เดี๋ยวไว้ออกดอกแล้วจะมาถ่ายให้ดูใหม่ ก็ ให้ดูบรรยากาศยามค่ำ บ้านนอกเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ที่สวนของเรามีมะละกอ ก็ปลูกมะละกอไว้ วันนั้นจ้างคนมาดาหญ้า มาฟันหญ้าต้นสูงๆลง ก็ไม่ได้จ้างเขาอย่างเดียวนะเจ้าของก็มาทำด้วย นี่ดกมาก ดกมะละกออันนี้น่าจะฮอลแลนด์ก็ปลูกผสมกันไปไม่รู้พันธุ์อะไรเป็นพันธุ์อะไรก็ ปลูกไปกิน ใครถามซื้อก็ขาย ยังไม่แก่ ยังไม่สุก แต่ถ้าสุกแล้วก็หวานนะหวานแต่ไม่มีเม็ด วันนั้นมีสุกไป2 ลูกเอาไปกินไม่มีเม็ด หวานดี ธรรมชาติ ให้ธรรมชาติเขาปลูก เองดูแลกันเอง ก็จะประมาณนี้เนาะ มืดละ ประมาณ 5:30 5:30ยังไม่6 โมงอะมืดละท้องฟ้าครึ้มไปหมดเลย เห็นไกลๆนู่น นู่นอันตรงนู้นทุ่งใหญ่ ทุ่งทานตะวันใหญ่อยู่ งามด้วยเดี๋ยว แต่มันไม่ใช่ที่ของเรา แต่เราก็ไปถ่ายได้เดี๋ยว ไว้จะ ว่างๆเราจะไปถ่าย มาให้ชม อย่างนั้น ก็ให้ชมตรงนี้ เมื่อก่อนนั้นแถวบ้านเราจะเป็นทุ่งจะปลูก ทุ่งทานตะวัน เยอะไปหมดเต็มไปหมดตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งทานตะวันแต่ ช่วงนี้ เมล็ดทานตะวันแพงมาก เขาก็เลย ไม่ได้นำมาปลูกกันอีก แล้วขายถูก ปลูกแล้วขายถูกซื้อเมล็ดมาแพง เขาก็เลยหยุดปลูกกันก็จะมีปลูกบ้างประปรายเป็นบางเจ้า อย่างนั้นขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะฝากกด ติดตาม ช่อง ผู้หญิงบ้านนอกด้วยนะคะ